สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายครับ วันนี้นำกระบะที่ใช้งานได้ ที่พร้อมไปวิ่งรับจ้าง ไปที่ไหนก็ได้แค่มีคันนี้กับเจ้า TOYOTA Hilux Revo Z Edition นะครับ สีขาวช่วงยาวหลังคาเรียบร้อยหมดแล้ว ลงเล่มทุกอย่างเป๊ะโปร่งใส เพราะฉะนั้นอยากได้รถแบบนี้ติดต่อต่ายขายรถมือสองได้ที่ MC 999 นะครับ 094-556-1036 ให้คำปรึกษาเรื่องรถยนต์มือสองพี่ได้แน่นอน เชิญครับพี่รอบคัน เนี่ยแหละครับ กระบะสวยๆนะครับ สีขาวคันนี้ช่วงยาว ตู้ทึบตู้มาตรฐานนะครับ2เมตร10 เซนเนี่ยแหละลงเล่มทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอยากได้รถที่สวยปี 2020 แบบนี้ รถใช้งานมาเพียงแค่ 70,000 โล สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ทุกอย่างสวยทุกอย่างเนียน รถไม่ช้ำน้ำไม่ท่วม ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีอย่างอุบัติเหตุต่างๆ การันตีได้นะครับ เพราะฉะนั้นต่ายนำรถมาขายทั้งที รถต้องสวย รถต้องเนียน รถต้องดี และที่สำคัญ ราคาต้องถูกกว่าชาวบ้านเขา เต็นท์อื่นขายเท่าไหร่ต่ายไม่รู้คันนี้ปี 2020 ต่ายเปิดขายเพียงแค่ 439,000 บาทพอพี่ 439,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 9,200 บาท ระยะเวลาผ่อน 6 ปีพอ แต่อยากผ่อน 7 ปี เดี๋ยวมันผ่อนลงไปอีก มีดาวน์ไม่มีดาวน์ ซื้อสด ซื้อผ่อน 094-556-1036 มีคำตอบให้พี่แน่นอน ที่สำคัญเครื่องต้องดี รถต้องสวย หน้าต้องคมไป นี่แหละครับ แดดจะจะแดดแบบนี้ เพราะฉะนั้นต่ายไม่ย้อมแมวต่ายไม่รีไอทุกอย่างแน่นอนนะครับ เบรก ABS นะครับ ช่วงยาว ถุงลมนิรภัย เครื่องยนต์ดีเซล 1 2,400 ซีซี 150 แรงม้า สวยกิฟแน่นอนพี่ และที่สำคัญพลังได้ แน่นอนไม่แบกน้ำหนักไม่แบก body เอาไปวิ่งรับจ้าง วิ่งขนส่งได้เลย 439,000 บาทพอ 9,200 บาท ไม่ดาวน์เลย ซื้อสดซื้อผ่อนเข้ามาพี่ MC99 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีต่ายขายรถมือสองทั้งที ต้องเอาให้สุดพี่ เนี่ยแหละภายในนะครับ ทุกอย่าง S Back แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าเบาะแยกเกียร์ธรรมดา 2,400 ซีซี 150 แรงม้า 439,000 บาทพอ ขายถูกๆ ขายไม่แพง ขายเอาให้พี่ไปต่อได้ ไปทำมาหากินได้ ผ่อน 9,200 บาทไม่ดาวน์เลย วันนี้ต่ายฝากไว้เลยพี่ รถสวยๆ TOYOTA Hilux Revo Z Edition สีขาว ปี 2020 439,000 บาทครับผม สวัสดีครับ